สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มตัวยอดแชร์ในตัวของโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันเนาะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามมาได้แล้วในหน้าต่างของเขาก็จะมีให้เราได้มากดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยเพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกได้ตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาได้แล้วที่หน้าต่างตรงส่วนหน้านี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาสมัครสมาชิกกันได้และแถมหน้าต่างการสมัครสมาชิกยังสามารถที่จะกดสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยหรือหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็ยังให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่และบริการที่เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานและทำการกันได้แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันเอาไว้เพื่อได้เป็นยอดเงินจะมาใช้งานหรือทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะและถ้าหากว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไปก่อนจะมาใช้งานทำการอะไรสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนหน้านี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะและได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงส่วนด้านนี้มันจะเป็นหน้าต่างที่มันเป็นแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้แล้วหน้าต่างของการเติมเงินตรงส่วนด้านนี้ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยหากเราได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาก็จะมีช่องทางที่มาเป็นแบบนี้ให้เราได้เลือกเพื่อทำการเติมเงินกันได้อยู่ตั้งสามช่องทางหากเรารู้จักช่องทางไหนสะดวกช่องทางอะไรสามารถที่จะเข้ามากันได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือหากได้เข้ามาเติมเงินกันแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อ่ะและได้กดกลับมากันได้ที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์โดยในเว็บไซต์ว่าจะมีเราได้เลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการกันก็คือการเพิ่มยอดแชร์ในตัวโพสต์ Facebook เขาก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยให้เราได้กดเลือกกันไปและพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่ตัวบริการบริการเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้กันเลยเนาะทีนี้เราก็จะเลือกในส่วนบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยก็คือในส่วนของอันแรกเนาะเรากดเลือกกันไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการทีนี้ให้กดกลับมาที่ตัวโพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วก็พอได้ลิงก์โพสต์ Facebook กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปและพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ไปกดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบมาแจ้งบอกแบบนี้กันด้วยเนาะและแถมในการสั่งซื้อยังสามารถที่ได้เช็คดูยอดออเดอร์กันได้หากได้กดคลิกเข้าไปตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อหากได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อเขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูในส่วนตัวออเดอร์หลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปได้แบบนี้กันเลยพอได้เผื่อว่าได้เข้ามาดูกันแล้วเพื่อได้เข้ามาเช็คดูกันนะว่าออเดอร์จะมีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องอะไรไงกันหรือเปล่าก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากว่ากดเข้ามาดูกันแล้วออเดอร์จะมีขึ้นมามีปัญหากันขึ้นมาจริงๆหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วเอ้ยอาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วขึ้นมาว่ามีปัญหาขัดข้องหรือว่ามีการยกเลิกท่านผู้ชมก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้ของตัวเว็บไซต์กันไปได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่ส่วนของตัวที่ตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นประมาณนี้ให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความที่อยู่ตรงสองทางนี้เอสองช่องทางนี้กันไป แล้วพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทีนี้กดส่งตัวเท่านี้ง่ายจะเป็นการแจ้งมาหากันแล้วเนาะ หรือว่าใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดข้องเนาะอาจจะใช้งานกันไปแล้วรู้สึกสนใจอยากจะดูยอดกันแล้วว่าสั่งซื้อกันไปจะเป็นยังไงก็ลองกดดูกลับมาดูกันได้นะว่า ในส่วนของตัวโค้ดยอดแชร์เขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงกันเนาะ อ่ะก็คงเดินข้อที่มีอยู่ที่ห้าแล้วก็มาลองดีหน้าจอเช็คดูกันเนาะว่าจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะถึงไหนอ่ะแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของ Facebook เราค่ะว่าได้เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมให้ขั้นตอนในการทำก็ง่ายแบบนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่เข้ามาดูกันแล้วก็สนใจอยากจะเข้าไปใช้งานหรือจะเข้าทำตามก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามามาใช้งานแล้วก็ทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะสำหรับในตัวเว็บไซต์มันจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วหรือหากใครได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหาเกิดข้องได้ยังไงก็ยังให้ได้สามารถที่จะแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้สำหรับในส่วนของตัวที่ในตัวเว็บไซต์หรือหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องและรู้สึกสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตาม สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้ของตัวเว็บไซต์กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน แล้วมาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักแล้วไปเพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้เข้ามาที่ส่งลิงก์ไว้ได้เข้ามาใช้งานทำตามมันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยนะเพราะยอดแชร์เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้ว หากวันนี้มีปัญหาพูดติดขัดและขัดข้องง่ายๆก็ต้องขอไปรับชมกันด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูไปแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ